ไปตรงนั้น
ได้ปืนแล้ว
ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
Double kill.
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
Triple kill. Quadra kill. Dominating.
หมดตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอะ
Unstoppable. Rampage.
ไปตรงนั้น
Killing spree.
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
Killing spree.
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
Killing spree. Team Wipeout.
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
Killing spree.
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก โชว์ฟอร์มนี้ครองแชมป์นอนมา
Killing spree.
พบศัตรูแล้ว
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ระวังด้วย
ได้ปืนแล้ว
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
Double kill.
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
Triple kill.
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
ขอของหน่อย
หมดตี้ตึงนี้เอาลงไงไหวอะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
Quadra kill.
วอหน่อย
Dominating.
ขอบคุณนะ
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
Team Wipeout.
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก
Airdrop ป้องกันกำลังถูกยึด
Rampage.
สุดจัดเกมนี้เด็ดตรงไหน
Team Wipeout.
แตกหนึ่งเตะนั่งดูยาวๆนะพวก โชว์ฟอร์มนี้ทีมแชมป์นอนมา